สวัสดีครับนี่คือครัวคุณแจ๋วตอนที่สามนะครับตอนนี้เราอยู่กับคุณแจ๋วนะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่านี่คืออะไรนะ เหมือนเดิมครับ ขี้เกียจล้าง
ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่ใช่ครัวคุณแจ๋วเอกลักษณ์
อ่าโอเควันนี้เราต้มน้ำนะครับวันนี้มีอะไรให้กินครับ
บะหมี่เกาหลีทะเล
มีเกาหลีทะเลนะฮะโอ้โหดูครับเครื่องเคียงเราปลาหมึกนะฮะปลา นี่
จะไม่ใช่เกาหลีนะ
เกาหลีนะฮะมาม่าลวกปลาก่อนนะครับ กินข้าวนะครับ แล้วทำไมถึงใส่พริกเพิ่มล่ะครับ
เตรียมน้ำลวกเส้น เอาให้มัน เผ็ดซูซ่า
โอ้ซูซ่านะฮะ อันนี้ก็จะลวกเส้นนะครับ
อาหารทะเลถ้าไม่เผ็ดมันจะคาว
อืม เข้าใจเข้าใจ เอาน้ำเย็นทำไมครับ
แช่ปลา
แช่ทำไม
ปลามันแข็ง
ปลาแข็ง
อืม
แข็งแล้วกินได้เหรอ
ได้สิเนื้อมันจะได้ไม่เละ
อ้าว
มันจะสุกแล้วเนาะเพราะปลาพวกนี้มันไม่นานเท่าไหร่ ไปพร้อม เสร็จ เสร็จก็แช่เย็นๆเอาไว้
อืม
แป๊บนึง เอาผักใส่ในนี้ก็ได้ตอนผัด
อ๋อโอเค
ไว้ ต้องใส่น้ำมันเล็กน้อย
ไม่ลวกเส้นเหรอครับ
แล้วนี่ไงเส้นก็ผัดมันคนละเรื่องกัน
อืม
เส้นก็เส้นผัดก็ผัด เส้นลวกเส้น พริกนิดหน่อยใส่ไหม
อื ไฟปะ
แล้วเนาะ
ไฟแรงไปไหม
อ่อน ใส่เครื่อง
อืม
บะหมี่เกาหลีลงไป
จริงๆรสชาติมันเหมือนกันนะของมาม่ากับ ไอ้บะหมี่เกาหลีซองละยี่สิบสามสิบ อืม
ใส่ผักลงไป
เส้นครับเส้น
พอยัง
หน่อยก็ได้
ยังอีกหน่อย ผัด ใส่น้ำนิดหน่อย
สีสันดูดีนะฮะ ใส่กะเพราลงไปนะฮะเกาหลีก็กินกะเพราด้วยเหรอ
เอ้าก็เราประยุกต์ของไทยๆเรื่องอะไรเราจะต้องเอาเกาหลีมาทั้งรุ่นแล้ว
อ๋อ อ่า มีเหตุผลนะ
ใช่เราจะต้องไปดัดแปลงเราจะต้องไปเอาของเข้ามาทำไมทั้งหมดเราก็มาดัดแปลงให้มันเข้ากับปากของคนไทย
อืมโอเค
กระเด็นเข้าตา
ไง
โค่ย
สุโขยนี่ญี่ปุ่นแล้ว ไม่ใช่ละ
<laughs> เลยอ่ะ เรียบร้อย
อ่ะ เสร็จนะครับได้แล้ว
ร้อย
โอ้โห ดูดีมีชาติตระกูลนะฮะ
กินบะหมี่เกาหลีใส่น้ำเฉยๆต้องมาดัดแปลง
อ๋อ
ใครสนใจเมนูไหนก็ติดต่อมาได้นะคะหรืออยากจะให้ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆก็ส่งมาได้เลย
อู้ทำได้ทุกอย่างนะครับคนนี้ นะ ตั้งชื่อว่าอะไรครับ
เกาหลีทะเล
เกาหลีทะเล
เกาหลีทะเลไทย
เกาหลีทะเลไปเรื่อยเลยเว้ย
เอาก็เกาหลีทะเลไทยอ่ะ
โอเค
ใส่ใบกะเพราไงก็เลยเป็นไทย
โอเค
เออไปได้
ขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดี